ไม่กล้าพูดหน้ากล้องจะสามารถสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ไหม หมิงบอกเลยค่ะว่าได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าการสร้างตัวตนหรือว่าการทำ personal branding เนี่ยนะคะ มันก็คือการที่เราอะแสดงตัวตนออกไป สื่อสารแบบซ้ำๆย้ำๆให้คนที่มาดูเนี่ยจำเราได้ในแบบที่เราอยากให้เขาจำได้ถูกไหมคะ แต่ว่าการสื่อสารเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาพูดหน้ากล้องอย่างเดียว ไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาทำคลิป หรือว่าไลฟ์สดเพียงอย่างเดียว มันยังมีอีกหลายวิธีมากๆเลย เช่นการทำอัลบั้มภาพ คุณอาจจะเล่าเรื่องผ่านภาพนิ่งก็ได้ คุณอาจจะเขียนเป็นบทความก็ได้ หรือว่าใครอยากทำคลิป Reels นะคะ เพราะว่ามันมันดันการเข้าถึงใช่ไหมยอด reach มันเยอะมาก คุณก็อาจจะเอาภาพนิ่งมาประกอบเป็นคลิป แล้วก็ใส่เสียงพากย์ได้หมดเลยทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะทำ personal branding หรือว่าสร้างตัวตนเนี่ยนะคะ แต่ยังไม่กล้าออกมาพูดหน้ากล้อง คุณเริ่มได้เลย เริ่มในแบบที่คุณถนัดก่อนได้เลย ไม่จำเป็นต้องรอค่ะ